ยินดีต้อนรับกลับสู่ N R Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับยานยนต์เชิงยุทธศาสตร์แห่งอนาคตที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่น ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ซึ่งเป็นเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสานพลังการออกแบบและวิศวกรรมขั้นสูงที่สามารถตอบโจทย์ทั้งด้านสมรรถนะและความทนทานอย่างเหนือชั้น ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธยุทธศาสตร์เท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงพลังทางเทคโนโลยีและความพร้อมของระบบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนี้ ในด้านการออกแบบ ยี่สิบแปด รูปี Sarmat มาพร้อมรูปลักษณ์ที่ถูกออกแบบให้มีความลู่ลมสูงและลดแรงต้านอากาศเพื่อเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพในการทำงาน โครงสร้างใช้วัสดุผสมที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ทำให้สามารถเพิ่มพิสัยการทำงานได้มากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในการปล่อยและควบคุมเส้นทาง นอกจากนี้การตกแต่งภายในระบบควบคุมยังถูกปรับปรุงให้ใช้งานง่าย มีระบบอินเทอร์เฟซที่ล้ำสมัยและตอบสนองได้อย่างแม่นยำด้านสมรรถนะ ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ขึ้นชื่อในเรื่องพลังขับเคลื่อนที่มหาศาล สามารถทำความเร็วในระยะวิถีได้อย่างเหนือกว่ารุ่นก่อนก่อนพิสัยการทำงานของรุ่นนี้สามารถครอบคลุมระยะทางที่ไกลมากจนสามารถทำงานได้ครอบคลุมทุกทิศทางทั่วโลก ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงและการเผาไหม้ขั้นสูงเพื่อให้ได้แรงขับสูงสุดพร้อมทั้งลดการสูญเสียพลังงานในกระบวนการ ระบบนำวิถีของ ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ประมวลผลความเร็วสูงที่สามารถคำนวณและปรับเส้นทางได้แบบเรียลไทม์ทำให้สามารถหลบเลี่ยงระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของคุณสมบัติพิเศษ ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับหัวรบได้หลายประเภท ทั้งแบบมาตรฐานและแบบที่สามารถปรับแต่งตามภารกิจจริง ระบบปล่อยหัวรบมีความยืดหยุ่นสูง สามารถทำงานได้แม้ในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนหรือมีการรบกวนสัญญาณอย่างหนัก อีกทั้งยังสามารถปล่อยได้จากหลายตำแหน่ง ทั้งจากฐานภาคพื้นดินและจากระบบเคลื่อนที่ ระบบความปลอดภัยถูกพัฒนาให้มีการเข้ารหัสหลายชั้นและการควบคุมแบบสองทางเพื่อลดความเสี่ยงจากการควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาต ในด้านพิสัยการทำงาน ยี่สิบแปด รูปี Sarmat มีความสามารถในการเดินทางได้ไกลกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตร ทำให้สามารถเข้าถึงจุดหมายได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เส้นทางตรงเสมอ การคำนวณเส้นทางสามารถหลีกเลี่ยงพื้นที่ตรวจจับของระบบเรดาร์และระบบป้องกันทางอากาศได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการปฏิบัติภารกิจสำเร็จสูงสุด ระบบเทคโนโลยีเสริมของ ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ยังรวมถึงการควบคุมเส้นทางแบบหลายระยะที่สามารถเปลี่ยนเส้นทางระหว่างการทำงานได้อย่างยืดหยุ่น และมีความสามารถในการเร่งความเร็วในช่วงสุดท้ายเพื่อเพิ่มความยากในการสกัดกั้น เทคโนโลยีลดการตรวจจับทำงานควบคู่กับการออกแบบลู่ลม ทำให้การตรวจจับด้วยระบบเรดาร์เป็นเรื่องยากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจในรายละเอียดเชิงลึก ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ไม่ได้เป็นเพียงโครงการทางทหารเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความก้าวหน้าทางวิศวกรรมที่สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆทั้งในภาคพลังงานการบินและระบบควบคุมระยะไกลความสามารถของระบบนำวิถีและการประมวลผลยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานสำรวจและการคมนาคมในอนาคตได้เช่นกัน RS-28 Sarmat จึงเป็นตัวแทนของความสมบูรณ์แบบในยุคปัจจุบัน ทั้งในด้านการออกแบบสมรรถนะคุณสมบัติและความสามารถในการทำงานระยะไกล มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังเทคโนโลยี แต่ยังเป็นตัวอย่างขององค์การประยุกต์ใช้วิทยาการขั้นสูงเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือเหตุผลว่าทำไม ยี่สิบแปด รูปี Sarmat ถึงกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในปี สองพันยี่สิบหก และยังคงเป็นมาตรฐานใหม่ที่หลายประเทศจับตามอง ขอบคุณที่รับชมรีวิวในวันนี้และอย่าลืมกดติดตามช่อง N R Car Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับยานยนต์และเทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆ